นี่ครับมาถึงเราก็หาที่จอดรถข้างหน้าสนามได้เลย แต่บางทีมาเย็นๆก็จะคนจอดเยอะหน่อยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นเต็นท์รถนะครับผม นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ในสนาม อาร์ เค หกสิบเก้า แล้ว สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาแนะนำพามาดูสนามที่ อาร์ เค หกสิบเก้า ก็เป็นสนาม Diy ที่พวก local หรือเด็กสเก็ตที่นี่นะครับ แบบรวมเงินกันแล้วก็บริจาคเงินมาแล้วก็มาสร้างกันเองนะครับ ทุกอย่างที่เราเห็นในสนามก็คือเด็กที่นี่สร้างกันเองหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูในคลิปนี้ว่ามีอุปกรณ์แบบไหนบ้าง แล้วก็จะเป็นยังไงบ้างสนามนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าเท่ๆจากร้านนี้เลยครับ Weed Box ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้เข้าไปถามได้นะครับสำหรับคนที่สนใจสเก็ตบอร์ดนะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดเพจ Sleepy ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่ แล้วก็ที่สำคัญร้านเรามีประกันด้วย สมมุติว่าคุณซื้อไปเล่นไม่ถึงอาทิตย์มันหักอย่างเงี้ยส่งมาให้เราพิจารณาเราจะเคลมแผ่นใหม่ให้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผม ครับผมก็สนามที่นี่ค่อนข้างมีพื้นที่กว้างเลยนะ เหมาะสำหรับคนที่แบบอยู่ใกล้ๆแล้วอยากเริ่มเล่นสเก็ตมาฝึกเล่นอย่างเงี้ย ถือว่าเหมาะเลย เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้เราแบบฝึกไถฝึกอะไร อุปกรณ์ก็ค่อนข้างครบนะครับผม มีเหล็กตั้งพื้น มีเนิน มี bank มี ramp มี box ทุกอย่างนะครับผม เข้ามาตรงนี้จะเป็น ramp ซ้ายมือจะเป็น ramp ตัวเล็กนะครับผมที่ไม่สูงมากก็อยู่ประมาณหัวเข่า สามารถฝึก drop ฝึกกลับตัวฝึกเล่นอะไรได้นะครับ อันนี้จะเป็นออกแนวแบงค์มากกว่า จะไม่ค่อยชันมาก โซนนี้จะมี box ตั้งพื้น มีเหล็กตั้งพื้นนะครับผม สามารถฝึกเล่นแบบแนว street ได้ด้วย เหล็กก็ไม่สูงมาก และเป็นเหล็กยึดกับพื้นด้วยนะครับผมทำให้เหล็กมันไม่โยก มีขอบเล็กๆให้ฝึก มาฝั่งนี้จะเป็นโซน ramp นะครับผม ยาวไปถึงตรงนู้น ก็จะเป็นโซนส่วนโค้งแล้วนะครับ ครับผมสำหรับ ramp ตัวนี้นะจะเป็น ramp ที่โหดที่สุดในสนามนี้ละก็ถ้าคนที่จะมาเล่นนะจะขึ้นจะ drop หรือจะกลับตัวอะไรเงี้ยก็ต้องระวังไว้ด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะชันนะครับผม ให้ดูความสูง ผมสูงประมาณร้อยแปดสิบพอดี ramp ก็สูงประมาณหัวเลย ที่สำคัญเลยมันค่อนข้างชัน ผมเห็นหลายคนที่มาเล่นบางคนกลับตัวแล้วแบบล้มมันก็จะเจ็บนะครับ ให้หาฝึกกับพวก ramp ตัวเล็กๆก่อน ผมแนะนำว่าแบบสำหรับมือใหม่เลยต้องมีอุปกรณ์ป้องกันไว้ให้เรียบร้อยเลย เพราะว่า ramp องศาที่นี่จะไม่เหมือนกับ skatepark ทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันเป็น Diy skatepark ก็คือแบบทำขึ้นมาเอง องศามันก็อาจจะมีชันบ้างนะครับ ก็เหมือนเมืองนอกนะครับผมก็จะมีหลายแบบหลายองศา ผมก็จะสลับเล่นกันไป จะได้เล่นได้ครบๆก็ จาก ramp ใหญ่ก็มาเป็นตัวกลางของสนามนี้นะ ที่ในคลิปนั้นนะครับ เขาจุดไฟกันตรงนี้ ตัวนี้สำหรับผมคิดว่าไม่ชันมาก เหมาะสำหรับมือใหม่ที่แบบมาฝึกเล่นพวกส่วนโค้งอะไรแบบนี้นะครับ แต่ทุกอย่างก็ต้องระวังนะครับผม เพราะว่าที่นี่ก็จะมีพวกเศษหินเศษอะไรตามพื้นเยอะ เวลาถ่ายอะไรก็ต้องระวังด้วย ใครที่จะมาเล่นก็ต้องดูอากาศดีๆ ตรงนี้น้ำมันจะขังอยู่ตลอด เพราะมันซึมมาจากด้านหลัง อีก ramp หนึ่งนะครับ ที่ผมว่าก็มีความชันไม่แพ้กัน แต่ตัวนี้ก็จะไม่ยากเท่ากับตัวใหญ่นะครับผม แต่จะยากตรง coping นะครับ ให้เราดู coping ค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็กระแทกนะครับผม สำหรับสนาม Diy ที่นี่นะ เด็ก local หรือแบบเด็กพื้นที่ที่นี่ก็แบบช่วยๆกันเองกับพวกพี่ๆเพื่อนๆ เอาเศษขวด เศษหิน เศษขยะอะไรมาทำกันนะครับ ก็จะมีพวกเศษขวดน้ำเศษหิน เศษอะไรอยู่หลัง ramp ทุกอันนะครับ เขาใช้พวกเศษขยะมาทำกันก็เป็นการรีไซเคิลด้วยนะครับ ถือว่าทุกคนที่ทำตรงนี้ก็มีฝีมือในระดับหนึ่งเลยนะครับ สามารถทำเป็นพื้นที่ให้ทุกคนได้มาแบบเล่นมาออกกำลังกายกันอย่างเงี้ย ผมว่าควรที่จะสนับสนุนนะครับผม ก่อนหน้านี้ที่นี่ก็เหมือนเกือบที่จะโดนปิดพื้นที่ไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็พี่ๆหรือน้องๆเพื่อนๆที่นี่ก็เอากลับกันมาได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่มาเล่นก็ช่วยกันดูแล ก็ถ้าช่วยได้ก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับสำหรับเด็กสเก็ตกันจะได้มีพื้นที่หลาย ๆ ที่ไว้ให้เล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งสร้างมานะครับผมเป็นเหมือน manual pad แล้วก็เป็นขอบ box ให้เล่นได้ทั้งสองฝั่งเลย ยาวด้วย กว้าง โอ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อันนี้มาเล่นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครั้งที่ แบบเล่นเยอะๆครั้งที่สามเอ้ยครั้งที่สองครับ
อ๋อแต่มาบ่อยอยู่นะ
ไม่บ่อยครับ ก็ก่อนหน้านี้มีงานฮาโลวีน
อืม มาแล้วแหลมใหญ่สักที
จับ
พี่ว่า stalefish อันนั้นก็ได้
ครับ
stalefish อันนั้นก็ทำได้แน่
ได้ครับ ลองดู
เฮ้ย <laughs> สำหรับมือใหม่ที่มาเริ่มเล่น ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ผมแนะนำนะ อย่าเขิน เราต้องไม่เขิน แล้วก็กล้าที่จะถามพวกพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ที่อยู่ตาม skatepark นะครับ เขาจะคอยช่วยเหลือให้คำตอบทุกคน ผมมั่นใจไม่มีใครใจร้ายแน่นอน ถ้าเจอกันจริงๆ ก็ทักทายถามกันได้ครับ เหมือนเพื่อนกันจะดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะพาทุกคนมาแนะนำสนามพามาดูสนาม Diy ที่เด็กสเก็ต local ได้ทำกันเองนะครับผมว่าเป็นยังไง ใครที่ไม่เคยมาก็แนะนำให้ลองมาเล่นที่นี่ดูนะครับ มีอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะครบเลย แล้วก็อย่าลืมฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามเพจทั้งใน ไอ จี ก็ Facebook ทุกๆ ช่องทางไว้ด้วยนะครับ ผมจะคอยอัปเดตคลิปตลอดที่เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดหรือใครมีไอเดียอะไรก็แนะนำคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ